สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้ง กับคลิปนำพระมาให้ดูนะครับ หลวงปู่นง ปะคุโน วัดอุดมคงคาคีรีเขต ศิษย์หลวงปู่ผางครับ วัดหลวงปู่ผาง ปิดตานะครับ บางคนอาจว่าปลอมหรือเปล่า ผมเอามาจากวัดครับ <laughs> ของเก็บทั้งนั้นครับ นี่ยังไม่แกะเลย ดูครับ อืมหลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พระเครื่องมากมาย จะได้รู้ได้ชอบกันครับ ของดีทั้งนั้น มงคลทั้งนั้นครับ สาธุ สาธุ